สวัสดีครับ FC ต๋องไข่สะเทือนนะครับกับพี่พจน์ยโสนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่ที่วัดอะไรเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปถามหลวงพ่อหลวงปู่ครับ มื้อนี้เขาอยู่วัดอย่างครับ
วัดสระปทุม
วัดสระปทุมนะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมชุด4x4ครับผม ชุดนี้ 36,500 บาทนะครับผมไปดูนะครับว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ เบสลอยนะครับใจแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ 36,000 บาทนะครับ6,500 บาทนะครับได้มิกเซอร์นะครับ1ตัวนะครับปลั๊กโหลดไฟนะครับ ไมค์ลอยของหลวงปู่นะครับแล้วก็จะมี cross นะครับ power 2ตัวนะครับขับเบสขับกลางนะครับขับเบสขับกลางครับผมแล้วก็พร้อม rack เลยนะครับตู้15 นิ้วนะครับ4ใบนะครับโลโก้เราอยู่ด้านหลังนะครับผมโลโก้เราอยู่ด้านหลังนะครับโอเคเป็น Speakon หมดเลยนะครับ โอเค เสียงถูกใจนะครับหลวงปู่
จ้ะ
โอ้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเปิดไม้แล้วเกี่ยวไม้ไปหลวงพ่อ
เอาเลยครับไปเลยครับ
3 2 2 3 4 1 2 3 4